สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมี่ยงๆ มาแหมแล้วเจ้า มาเยียะหยังวันนี้ วันนี้แม่แอนจะมาแกะผักหนองเจ้า หลังจากตี้เฮาไปร่อนผักหนองแคมตางมานะเจ้า พอแกะผักหนองได้ก็ประมาณนึ่งแล้ว ก็อยากกิ๋นตำส้ม อย่างตี้บอกว่าเฮาจะปาร์ตี้ตำส้มกั๋นนะเจ้า คุณลุงก็จ้วยแกะตวยนะเจ้าเนาะ ใส่แว่นสองอันสามอันอยู่หั้นนะเจ้า ป่อยเปิ้นนะเจ้า ความสุขของเปิ้น วันนี้เฮาจะตำส้มเจหื้อคุณลุงนะเจ้า ตำส้มเจก็จะประมาณว่าจะบ่ใส่เครื่องเจ เพราะว่ามันก็ต้องเป๋นหมักเป๋นดองอยู่ดีนะเจ้า แม่แอนก็จะใส่แค่น้ำมะนาว มะเขือเทศนะเจ้า แล้วก็ใส่ เปิ้นฮ้องว่าซีอิ๊วขาวเนาะ ลงไป แค่นั้นก็แซ่บแล้วเจ้ากู้คน เพราะว่าต๋อนเปิ้นอยู่ดีสบายนั้นเปิ้นก็ไปซื้อกิ๋นเจ้า แต่เปิ้นจะซื้อกิ๋นเป๋นตำไทยนะเจ้า ตำไทยบ่ใส่ปู อันนี้แม่แอนก็จะเป๋นตำไทยเจ บ่ใส่ปลาร้าเจ บ่ใส่กะปิเจ หน้าต๋าออกมาก็จะประมาณนี้เจ้ากู้คน ก็จะจืดๆ ชืดๆ ก็จะแซ่บของเปิ้นนะคะเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็บ่ฮู้ เพราะเปิ้นปากบ่ได้เจ้า เปิ้นได้แค่พยักหน้า ส่ายหัว ยกนิ้วยกมือ โอคงโอเค อย่างอี้ก็ได้อยู่นะเจ้ากู้คน แม่แอนก็จะใส่มะเขือเทศไปหื้อเปิ้นเยอะหน่อยนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นมักมะเขือเทศ ล่าสุดมีดก็ตกแล้วไปหนึ่งกรุ๊ปนะเจ้ากู้คน มา เอามายองตังบนแล้วก็ตักเอาใหม่เจ้า เนี่ยค่ะ ตำเจ ตำส้มเจ ตี้บ่ใส่ห้าเจ บ่ใส่อะไรเลย <laughs> ใส่พริกไปหนึ่งเม็ดเล็กๆ เจ้า ใส่มะนาว ใส่มะเขือส้ม ใส่ซีอิ๊วขาว แค่นั้นเองเจ้ากู้คน เพราะว่าเปิ้นก็มักเนาะ แต่เฮาจะกิ๋นล่อหน้าล่อต๋าเปิ้น เฮาก็เอ็นดูเปิ้น เปิ้นอุตส่าห์จ้วยเฮาแกะผักหนองนะเจ้ากู้คน แกะได้พ่องบ่ได้พ่องอย่างตี้หันกั๋นนะเจ้ากู้คน เพราะว่ามีใครหลายๆ คนนี่ตี้ยังบ่ฮู้นะเจ้าเนาะ ว่าแกเป๋นอะหยัง แกป่วยเจ้ากู้คน แกเป๋นเนื้องอกในสมองเมื่อ 2 เดือนตี้แล้ว ตี้แม่แอนได้ดูแลเปิ้นมาตลอดนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นแม่แอนก็ได้ลงคลิปพ่อง บ่ได้ลงคลิปพ่องต๋ามนั้น ต่อไปครกต่อไปก็จะเป๋นของแม่แอนนะเจ้า ตี้ใส่จัดหนักจัดเต็มกั๋นไปเลยเจ้า เผ็ดวัว อันควายต๋ายวัวล้ม วัวล้มควายต๋ายกั๋นไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป๋นของเจนะเจ้า ของคุณป้ากับคุณลุงนะเจ้า เปิ้นก็จะมีความว่านี่เลย เปิ้นก็จะมีความฮู้สึกหื้อเฮาแค่นี้เจ้า เดินได้ก็เดินบ่ได้เน่อ ตี้ผ่านมาแม่แอนบ่ได้อัปเดต แม่แอนบ่ได้บอกเลยว่าเข้าโรงบาล ออกโรงบาลอะไรทำไมมากมายนะเจ้าเนาะ เพราะว่าอาก๋านเปิ้นแรกๆ เปิ้นก็หนักเอาก๋านอยู่เหมือนกั๋นนะเจ้า พอได้มาอยู่บ้านได้รับก๋านฟื้นฟูอะไรหลายๆ อย่างนะเจ้าเนาะ เปิ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถามว่าได้ครบสูตรก่อ ก็บ่น่าจะได้อะเจ้ากู้คน บ่อู้เจ้า บ่อู้ เพราะว่าเนื้องอกตรงนั้นมันไปทับส่วนประสาทของด้านภาษาของเปิ้นเนาะเจ้า แต่เปิ้นก็สามารถสื่อสารกับเฮาได้ชัดดีนะเจ้ากู้คน นี่ค่ะ ของแม่แอนก็เสร็จแล้วเจ้า เรามากินข้าวตอนด้วยกันกันเลยนะคะ อันนี้ของแม่แอนก็จะเผ็ดสุดยอดสุดสวิงลิงโกเลยเจ้ากู้คน ใผกิ๋นได้มากิ๋นเน่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาผักหนองอุยซะหน่อยนะคะ ตอนนี้เราจะมาปาร์ตี้ส้มตำกันเจ้า กับคุณลุงคุณป้า ฝรั่งมักตำส้มเน่อเจ้ากู้คน ฝรั่งมักตำส้ม มักมะโอนะเจ้า เห็นแล้วก็เป๋นตาดีเอ็นดูหีบตำส้มนี่กะ อันนี้ก็เป็นคุณป้านะคะ ที่นั่งอยู่ข้างๆ นะจ๊ะเนาะ มาเจ้ากู้คน อุ้ย เป๋นต๋าดีคึดีนัก แก่นผักหนองตี้แกะกั๋นไว้เป๋นกะละมังนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้กิ๋น แม่แอนก็มักกิ๋นกับน้ำพริกเจ้า เอาอุยเข้าหุงกิ๋น แล้วเอาน้ำพริกคลุกเข้าหุงนะ แล้วก็เอาอันเม็ดมีอุยมาเด้อ ลำ